พิมเคยเป็นสิวหนักมากมาก่อน มัดรวม 3 ไอเทมสำหรับคนเป็นสิวผิวมันผิวแพ้ง่ายทาไปพิมก็คิดว่าแบบเอ๊ะเนื้อแบบนี้เนี่ยนะที่จะทำออกมาเพื่อคนผิวมันจริงๆหรอ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้พิมมากับคลิปที่มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่เป็นสิวผิวมันผิวแพ้ง่ายนะคะ เพราะว่าวันนี้พิมมามัดรวม 3 ไอเทมสำหรับคนที่เป็นสิวผิวมันผิวแพ้ง่าย ที่มักจะมาถามพิมพ์บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่พิมพ์คะแนะนำกันแดดสำหรับคนเป็นสิวหน่อยค่ะ หนูผิวมันด้วยหนูจะใช้อันไหนที่มันไม่อุดตันดี หรือแม้กระทั่งในเรื่องของคลีนซิ่งในเรื่องของโฟมล้างหน้านะคะ ว่าแบบเฮ้ยเป็นสิวผิวมันผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้อะไรก็แพ้จะใช้อะไรดี พิมพ์ได้รับคำถามแบบนี้เยอะมากจริงๆ เพราะว่าหลายๆคนก็รู้เนาะว่าพิมพ์เคยเป็นสิวหนักมากมาก่อน ก็เลยทำให้รู้ว่าเวลาที่จะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยก็ต้องระวังมากๆ วันนี้พิมพ์ก็เลยเอา 3 ตัวยอดฮิตที่พิมพ์ใช้อยู่แล้วก็มัน work มากๆ มารวบรวมแล้วก็มาทำคลิปเลย ไม่ว่าจะเป็นกันแดดโฟมล้างหน้าหรือว่าคลีนซิ่งนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็มาจากแบรนด์ Nuformula นะ เราต้องบอกเลยว่าแบรนด์นี้เนี่ยทำออกมาเพื่อคนผิวแพ้ง่ายจริงๆ มาเริ่มกันในตัวที่ยอดฮิตในเรื่องของกันแดดนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ Nuformula Sunreal SPF 50+ PA ++++ Dry Touch Milk อันนี้เนี่ยเป็นกันแดดที่ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีสี แล้วก็ไม่มีน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะทำให้ลดการอุดตันของรูขุมขนได้ แล้วก็บอกได้เลยว่าตัวนี้นะคะ สามารถที่จะปกป้องทั้ง UVA UVB แล้วก็ blue light ได้ ซึ่งกันแดดที่ดีนะคะ ก็จะต้องปกป้องได้ทั้ง UVA แล้วก็ UVB นะ
พิมมีคลิปหนึ่งที่พิมลงไปแล้วพิมก็พูดในเรื่องของกันแดดเนาะซึ่งกันแดดตัวนั้นอะพิมชอบมากเพราะว่ามันมีความเนื้อบางเบานู่นนี่นั่นเนาะแต่พอลงไปเนี่ยมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยแต่กันแดดตัวเนี้ยไม่ได้กัน UVB นะเพราะฉะนั้นพิมก็เลยกลับมาคิดว่าเออก็จริงนะเพราะว่าถ้ากันแดดที่ทำหน้าที่ปกป้องแสงแดดได้ไม่ได้ครอบคลุม น่าจะถือว่ากันแดดตัวนั้นเนี่ยทำหน้าที่กันแดดได้ไม่ดีเท่าที่ควร
พิมก็เลยต้องมองหากันแดดที่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้ครบเนาะ พิมก็เลยมาเจอตัวนี้นะคะ แล้วก็ติดใจเลย เพราะว่าเขาทำออกมาเพื่อคนเป็นสิวแล้วก็ผิวมันแบบพิมพ์ค่ะ เขาจะเขียนข้างหน้าเลยว่า oily skin นะคะ นี่สีฟ้าๆตรงนี้ก็คือเขียนไว้เลยนะ ตัวเนื้อของเขาอ่ะจะเป็นน้ำนมทุกคน แล้วตอนแรกที่แบบพิมพ์ใช้ทาไปพิมก็คิดว่าแบบเอ๊ะเนื้อแบบนี้เนี่ยนะที่จะทำออกมาเพื่อคนผิวมันจริงๆหรอ เนื้อไม่มีความแบบเป็นน้ำนมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเอ๊ะมันจะแบบคุมมันได้ขนาดนั้นจริงๆหรอ แต่ปรากฏว่าพอทาลงไปแล้วทุกคน เขาจะให้ผิวที่สวยแล้วเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนให้ผิวของเรามีความ matte ขึ้น แล้วหลังจากนั้นก็คือจะไม่ทิ้งความมันบนใบหน้าเลย ไปกว่านั้นนะคะ เขามีนวัตกรรม Soft Focus Effect จะช่วยเบลอผิวให้เนียนนะคะ ดูแบบรูขุมขนของเรากระชับ หลังทาไปจะเห็นเลยว่าผิวจะดูใสขึ้น แล้วก็ดูแบบเฮ้ยรูขุมขนแบบเนียนไปกับผิวเลยอะเราสามารถที่จะแต่งหน้าต่อได้เลย แล้วตัวนี้ความดีงามมากๆเลยก็คือคุมมัน 12 ชั่วโมง เนี่ยทุกคนแต่งหน้าต่อแต่งหน้าเสร็จก็คือหน้าผ่องไปเลย แล้วก็พิมก็ใช้ชีวิตประจำวันต่อไปเรื่อยๆนะคะ มีทั้งทำงานบ้านตั้งแต่เช้า แล้วนี่ก็คือตอนนี้ 5 ทุ่มครึ่ง แล้วทุกคนดูสภาพผิวพิมพ์ดูหน้าพิมพ์ตอนนี้ มันมีความคุมมันอยู่ พิมพ์ก็จะไม่โกหกคนดูนะว่าเฮ้ยมันมีความมันออกมาจริง ๆ แต่ทุกคนดูดิความมันมันมีความแบบมันน้อย มากๆนะคะ พอพิมพ์ซับมันให้ดูหลังจากซับมันคือหน้าสวยเหมือนเดิมหน้า matte มากเหมือนเดิม แล้วหลังจากที่ซับมันเสร็จคนผิวมันอ่ะจะรู้ดีว่าถ้ามันมันมากจริงๆอ่ะทั้งกระดาษมันจะชุ่มแล้วตัวกระดาษอ่ะมันจะมีความมันที่เป็น oily ออกมาแบบเห็นได้ชัดเลย แต่ตัวเนี้ยแทบที่จะไม่เห็นความมันเลย ก็คือจะมีความมันแค่นั้นอ่ะ แค่นั้นเลยเนี่ยพิมพ์โชว์กระดาษซับหน้ามันให้ดูมีแค่นั้นเลยจริงๆค่ะทุกคน ตัวเนี้ย work มากสำหรับคนผิวมันเพราะว่าคุมมันได้ดีมากจริงๆ เรามาต่อที่ตัวที่ 2 นะคะ ไม่ว่ายังไงถึงแม้ว่าเราจะทาแค่กันแดดก็ต้องเช็ด cleansing นะ เพราะว่าไม่ว่าผลิตภัณฑ์เขาจะทำออกมาดีแค่ไหน ถ้าเราเช็ดหน้าไม่สะอาด มันอาจจะทำให้เราเกิดการอุดตันได้ Nuformula Oil Purifying Cleansing Water ตัวนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเพราะว่าเป็น Cleansing Micellar ตัวที่ดังมากๆ พิมพ์ไม่ได้เห็นแค่บล็อกเกอร์ที่รีวิวนะ คนทั่วไปที่ใช้ก็คือออกมารีวิวกันหมดเลยว่าตัวเนี้ย work มากจริงๆ เพราะตัวนี้เขามีนวัตกรรม 3C ค่ะทุกคน C ที่ 1 ก็คือ Clear นะคะ เขาก็จะทำความสะอาดเมคอัพหรือว่าสิ่งสกปรกที่อยู่บนผิวเราออกไปจนหมดเลย แต่ว่าไม่ทำลายสารเคลือบผิวเพราะว่าเขาเป็น bio micellar จากธรรมชาติ C2 ก็คือ Care เขาจะช่วยคืนสมดุลให้กับผิวนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีไฮยา ไฮยาเนี่ยก็จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิว หลังจากเช็ดหน้าเนี่ยจะทำให้ผิวไม่แห้งตึง พอผิวไม่แห้งตึงเนี่ยน้ำมันที่ผลิตออกมามันก็จะน้อยลง พอน้ำมันที่ผลิตออกมาน้อยลง มันส่งผลให้ว่าความมันก็จะลดลง พอความมันลดลงมันก็ส่งผลไปให้ C ที่ 3 ก็คือ control พอลดการผลิตน้ำมันพอหน้าเรามันน้อยลงเนี่ยมันก็จะสามารถลดการเกิดสิวได้เพราะว่าหนึ่งในปัญหาของคนเป็นสิวก็คือ พอผิวมันแล้วเนี่ยมันก็จะอุดตันเนาะมันก็ไม่มีทางระบายออกมา แล้วอีกอย่างก็คือลดปัญหาเรื่องของรูขุมขนกว้างด้วย ตัวนี้คือค่อนข้างอ่อนโยนเลยนะคะ สามารถที่จะเช็ดเมคอัพรอบดวงตาได้ คือเช็ดสะอาดมาก แล้วพิมก็เช็ดไปเพลินๆสำลีประมาณ 4 แผ่นนะทุกคนคือสำลีสะอาดแล้ว แล้วพอเช็ดเสร็จนะคะ หน้าของพิมก็ยังจะดูมีความชุ่มชื้น ยังดูมีความใส แล้วก็มันไม่ได้มันนะคะสำหรับคนที่หน้ามันเราใช้ cleansing ที่มันเป็น oil อะ feeling หลังเช็ดเสร็จอะเราจะต้องรีบล้างหน้าเลย เพราะว่าเขาจะทิ้งความมันลงบนผิว แต่สำหรับตัวนี้ไม่ทิ้งความมันเลยแถมยังเติมความชุ่มชื้นให้อีก หลังจากที่เช็ดหน้าเสร็จเราก็ต้องมา clean หน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยโฟมล้างหน้าเลย Nuformula Pore Deep Cleansing Foam ตัวนี้ก็คือโฟมฟ้าสูตรน้ำแร่คุมมันกันสิว ตัวนี้ก็ตัวดังเหมือนเดิมทุกคน ตัวนี้ก็คือสูตรใหม่ด้วยสิ่งที่เขาเพิ่มมาในนี้น่าสนใจมากเขามีsalicylic acid นะคะที่จะช่วยจัดการในเรื่องของสิวต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของความมันด้วย แล้วก็niacinamide นะคะที่จะช่วยลดรอยสิว แล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูใสขึ้น แถมเขายังปกป้อง skin barrier ของเราให้มีความแข็งแรงขึ้น เพราะว่าเขามีส่วนผสมของน้ำแร่แล้วน้ำแร่มาจากไหนทุกคน น้ำแร่มาจากใต้ทะเลลึกนะคะ ที่มันจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ ที่เหมาะกับผิวเรา เลยจะช่วยปกป้องผิวของเราจากการสูญเสียน้ำแล้วก็ช่วยบำรุง skin barrier ของเราให้มันมีความแข็งแรงขึ้น พอ skin barrier ของเราแข็งแรงขึ้นเนี่ยปัญหาผิวต่างๆ ก็คือจะลดน้อยลงเลย พิมจะชอบบอกทุกคนว่าใครเป็นสิวใครผิวมันอะแนะนำให้ดูแล skin barrier ของเราให้แข็งแรง หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกเลยว่าปัญหาผิวจะลดลง หลังจากที่ล้างเนี่ยผิวเราจะไม่แห้งตึง เพราะว่าเขามีamino acid surfactant ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยคงความชุ่มชื้นให้ผิวของเราหลังล้าง เห็นไหมทุกคนเวลาพิมพ์ล้างเสร็จเนี่ยหน้าของพิมจะดูกระจ่างใสแล้วก็ ดูมีความชุ่มชื้นอยู่อะแล้วอีกอย่างที่ชอบมากๆเลยคือของเขาเนียนละเอียดแล้วนุ่มล้างหน้าไปปุ๊บเราจะไม่รู้สึกถึงความแบบบาดหน้าหรือว่าบาดผิวทำออกมาได้ดีมากจริงแล้วพอฟองที่มันละเอียดนุ่มขนาดนี้ทุกคนมันจะทำให้ล้างสิ่งสกปรกออกไปได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็แน่นอนค่ะว่าไม่มีสารที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคืองไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์น้ำมันพาราเบนหรือว่า SLS หรือว่า SLES ตัวนี้ก็คือไม่มีเลยบอกได้เลยว่าทำออกมาเพื่อคนที่ผิวแพ้ง่ายจริงๆเห็นไหมคะทุกคนหลังจากล้างหน้าก็จะเห็นได้เลยว่าหน้าพิมพ์ดูใสขึ้น3ตัวมีแต่ตัวเลิศๆปังๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็เป็นไอเทมที่ไม่ว่ายังไงจะเป็นสิวหรือไม่เป็นสิวอะทุกคนจะต้องใช้นะคะเพราะมันเป็นเหมือน basic พื้นฐานของผลิตภัณฑ์ที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วอะการที่เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวของเราไม่ว่าจะเป็นปัญหาผิวหรือว่าสภาพผิวเนี่ยมันจะทำให้ผิวของเรานะคะกลับมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆแข็งแรงขึ้นถ้าเราฝืนใช้อะไรที่เราชอบแต่เฮ้ยมันไม่ได้ตรงกับสภาพผิวหรือว่าปัญหาผิวของเราอะมันจะทำให้ปัญหาผิวที่มีอยู่ของเราไม่หายไปสักทีหน้ามันขึ้นเรื่อยๆสิวขึ้นที่เดิมซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเพราะว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ตรงกับปัญหาผิวของเราเพราะงั้นเวลาที่เราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดการที่เราไม่ชอบปัญหาผิวของเราตรงนั้นได้เนี่ยเราก็ควรที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์พวกนั้นเนี่ยใครที่มาดูคลิปนี้แล้วมีสภาพผิวแบบผิว
พิมแนะนำมากๆเลยแบรนด์ Nuformula เพราะว่าเขาทำออกมาตอบโจทย์มากจริงๆ
ก็สามารถหาซื้อได้ที่Watsons EVEANDBOY Beautrium Konvy Lazada แล้วก็ Shopee นะคะสามารถหาซื้อได้เลยโอเคค่ะคลิปนี้นะคะพิมก็รวบรวมในสิ่งที่คิดว่ามีประโยชน์แล้วก็มีประโยชน์มากๆแน่ๆสำหรับเพื่อนๆที่ผิวมันเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะแล้วอยากให้พิมพ์ทำคลิปอะไรอีกอยากให้แนะนำไอเทมอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพิมพ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ